สวัสดีค่ะเฌอแตมค่ะ มาทาย character ใน Disney ค่ะ
พร้อมหรือยังคะน้องเฌอแตม
พร้อมแล้วค่ะ
เต็มสิบคิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ
สิบคะแนนเลยค่ะ ลาพันเซลค่ะ
มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนลิง เหมือนเป็นหมาค่ะจำชื่อไม่ได้ กูฟี่ค่ะ
อยากได้ยากๆไหมคะ
จัดมาเลยค่ะ
ตัวนี้หนูมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งค่ะ
ใส่หมวกเหมือนเป็นหมวกอะไรนะใช่หมวกคาวบอยหรือเปล่า character ใดใส่หมวกคาวบอย
วูดี้ Toy Story ค่ะ
เก่งมาก คำใบ้แรกมีตาค่ะ
พาวเดอร์ค่ะ
อุ๊ยหูใหญ่จัง
ลูเหรอคะ อ๋อ สติ๊ป
ถูกต้องค่ะ ตัวเนี้ยพี่บอกใบให้ว่าคล้ายๆน้องเฌอแตมเลยนะ น่ารักเหมือนกัน
อะไรอะเป็นอาม่าเหรอ ทิงเกอร์เบลค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอาแล้วนะ ตัวที่เจ็ดอันเนี้ยยากแน่ เห็นแค่นี้ตอบได้ยัง
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ผู้ชายหรือผู้หญิง โพคาฮอนทัสเหรอค่ะ
พี่ยังว่าไม่จบเลยหนูรู้ได้ไงเนี่ยหนูเก่งไปแล้วนะคะเนี่ย มาถึงตัวที่แปดค่ะ
หมวกเหลือให้เออชื่ออะไรนะโอหลานค่ะ
character ที่เก้า
หมาเหรอคะ
พี่ว่าน่าจะไม่ใช่หมานะ หมาต้องลิ้นยาวสิ
ลูค่ะ
อะไรนะคะ
ลูค่ะ
อ่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวอะไรนะ
ซัลลิแวนค่ะ
เห็นแค่นี้รู้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดีใจไหม น้องเฌอแตมดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อยากรู้ยังว่าของรางวัลเป็นอะไร
อยากรู้แล้วค่ะ อยากได้ค่ะ
ของรางวัลคือ พี่เองค่ะ
งงค่ะ
งง
ฝากติดตาม content สนุกๆได้ตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย